สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัจฉริยะ บอกมีคลิปเด็ดจากคนสนิทปอ ยืนยัน แตงโมฉี่เป็นการกุเรื่อง อัจฉริยะบอกเองมีคลิปจากคนสนิทปอ ยืนยันประเด็นแตงโมจับขาแซนฉี่เป็นการกุเรื่องขึ้นมา แต่ยังเปิดเผยไม่ได้รอให้ตำรวจแถลงปิดคดีก่อน เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นและออกโรงคดีแตงโมอยู่บ่อยครั้งสำหรับ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมล่าสุดเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสถึงคดีแตงโมวันนี้ 25 เมษายน 65 ก่อนตำรวจแถลงปิดคดีว่า ผมเอาใจช่วยตำรวจให้ปิดให้ตลอดรอดฝั่งเพราะมีข้อพิรุธข้อสงสัยเยอะมากไม่ใช่เฉพาะผมนะ ท่านอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาท่านก็เขียนข้อความดีมากนะท่านไม่เชื่อเลยว่าแซนพูดว่าจับขาเป็นความจริงท่านพูดมาคำหนึ่งว่าทำไมตำรวจเชื่อผู้ต้องหาซึ่งไม่น่ารับฟังเลยโดยหลักกฎหมายต้องถือว่าไม่น่ารับฟังเป็นพยานที่ไม่น่ารับฟังแต่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งรับฟังโดยไม่มีข้อแม้ รับฟังโดยเชื่อสนิทใจว่าแตงโมจับขาแซนและปัสสาวะท้ายเรือ ผมมีคลิปและยังไม่เปิดเผยคลิปกุเรื่องขึ้นมาว่าสร้างปัสสาวะ คลิปคนของปอยืนยันว่าที่บอกว่าปัสสาวะท้ายเรือกุเรื่องขึ้นมา ผมมีอัดคลิปไว้เลยแต่ยังไม่เปิดแค่นั้นเองรอเขาแถลงพรุ่งนี้เป็นเพื่อนสนิทของปอเลยทำธุรกิจด้วยกันกับปอแต่ผมยังไม่เปิดผมจะรอให้ตำรวจเปิดก่อน ถามว่าไม่กลัวหรอ เราไม่ได้ทำเพื่อแตงโมคนเดียวเราทำเพื่อประชาชนทั้งประเทศถ้าเป็นลูกใครหรือญาติพี่น้องใครถูกกล่าวหาว่าไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วจมน้ำตายเองมันคือตราบาปของคนคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วตำรวจไทยทำคดีแบบนี้ ความยุติธรรมไม่มีแล้วจะเป็นที่พึ่งประชาชนได้ยังไง มุมแม่แตงโมกับทนายเดชาบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันไม่ใช่ ผมไม่อยากไปพูดหรอกเพราะพูดไปก็ไม่ดีคนเราไม่ทันรู้เลยว่าใครทำให้ลูกตัวเองตายและตายด้วยสาเหตุอะไรแต่ให้อภัยลูก 100% แล้ว มันก็หมดคำพูดที่จะพูด ผมทำวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวแตงโมผมเห็นน้องคนนี้น่าสงสารคิดว่าผมต้องช่วยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจหมดเท่าไหร่ไม่ว่าเจ๊งเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ทวงความยุติธรรมให้น้องไม่ได้หิวแสงเหมือนที่ใครบางคนบอก ผมอยู่กับพี่หนุ่มมาตั้งแต่ปากโป้งผมดังจนคนรู้จักทั่วประเทศแล้วผมไม่ต้องไปหิวแสงหรอกเพราะชมรมผมคือช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม น้องแตงโมคือเหยื่ออาชญากรรมผมสวนตำรวจครั้งนี้การกระทำของตำรวจชุดนี้ผิดปกติผิดวิสัยการทำงานสืบสวนสอบสวนคุณเร่งเอาหมูตัวหนึ่งน้ำหนักหมูกับคนต่างกันขาหมูกับขาคนมันต่างกันไหม ผิวหนังคนกับผิวหนังหมูต่างกันไหมมันบางมากกว่ากันเยอะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเอาหมูตัวหนึ่งไปล่อให้ใครก็ไม่รู้มาขับเรือ ส่วนที่คุณหญิงหมอพรทิพย์โพสต์ข้อความว่าไม่เชื่อว่าแตงโมตกท้ายเรือ ผมมีภาพให้ดูส่วนตัว อย่าไปออกอากาศนะ ให้ดูแค่2คน ขาซ้ายเป็นรู เห็นรอยบ้างคิดว่าเป็นรอยใบพัดไหม นี่เป็นภาพวาดนะ เรามีของเยอะ แต่ไม่ได้มีแสงนะ เรามีของจริง พรุ่งนี้ตำรวจแถลงคดีแตงโม จะเชิญมาวิเคราะห์หน่อย เอามาพร้อมกับหมอพรทิพย์เลย จะจัดให้ นี่ผมเตรียม200,000แล้วนะ ถ้าเขามีคลิปแตงโมจับขา ถ้ามีผมให้200,000ท้าตรงนี้ ให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง ผมให้รางวัลเลยนะ เขาสามารถหาแตงโมจับขาแซนและหงายหลังตกน้ำตาย จ่ายสดทันที200,000มีอนุมัติเงินให้เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ